การเตรียมความพร้อมก่อนเทศกาลกันก่อนน้องต้น
อ่ะ การเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเทศกาลสงกรานต์ต้องบอกว่ากลุ่มที่เขาพยายามที่จะรณรงค์ให้ไปเข้ารับการฉีดวัคซีนเนี่ยคือกลุ่มของ 608 ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป กลุ่มผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรัง แล้วก็กลุ่มของสตรีตั้งครรภ์ก่อนที่เราจะเดินทางกลับบ้านเนี่ยรู้สึกมีอาการเสี่ยงต่างๆ หรือแม้กระทั่งไปพบผู้ติดเชื้อโควิดมาก่อนหน้านี้นะครับผมให้เรางดเดินทางดีที่สุด
ค่ะ
รวมไปถึงตรวจ ATK ครับก่อนเดินทาง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ถ้ามีหน่วยงานไหนที่อยากจะจัดงานในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ขออนุญาตนะครับผมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนนะครับรวมไปถึงมีมาตรการในการคุมเข้มในการจัดงานการลงทะเบียนไทย Stop COVID ทู Plus แล้วก็ COVID Free Setting ด้วย
อืม ใช่ทีนี้ในระหว่างเทศกาลสงกรานต์อย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าการที่จะไปในวัดไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะ
ครับ อ่า ครับ
พระภิกษุสงฆ์
อืม
บุคลากรในวัดและประชาชนที่จะไปทำบุญเนี่ย
ครับ
ต้องได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์ที่กำหนดซึ่งเกณฑ์ณปัจจุบันเนี่ยมันต้องสองบวกหนึ่งกันไปละ
อ่า ใช่
การสรงน้ำพระพุทธรูปปกติเขาก็จะ
สรงน้ำพระอืมทีเนี้ย เออ
ต้องมีขันเล็กๆใช่ไหมให้เราไปตากร่วมกันแล้วก็ไปสรงน้ำพระ
ใช่ ใช่ อ่า
ทีนี้ในช่วงแบบนี้ล่ะ
ในช่วงโควิดต้องบอกว่าเป็นของใครของมันแล้วก็ห้ามนำน้ำที่ส่งมาใช้ต่อ
อ่ะถูกต้องถูกต้อง
นะครับผมพอพอส่งน้ำไปเสร็จแล้วปุ๊บน้ำตรงนั้นเนี่ยอาจจะต้องเททิ้งไปเลย
เว้นระยะห่างในการจัดงานส่งน้ำพระท่านก็ต่อแถวเว้นระยะห่างหน่อยสวมหน้ากากอนามัยใช่ไหมคะพกเจลแอลกอฮอล์ถ้าเป็นกิจกรรมในครอบครัวล่ะ
อืมเวลาต่อแถวอืม อ่า เพื่อแอลกอฮอล์ไว้ สมาชิกภายในครอบครัวทุกคนนะต้องได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์เหมือนกันก็แนะนำเลยว่าให้สวมหน้ากากอนามัยไว้ตลอดเวลาควรมีที่ที่อากาศถ่ายเทแล้วก็เป็นที่โล่งนะครับ
อืม ต้องงดกิจกรรมสัมผัสใกล้ชิดหรือใช้
อ่าอย่างไปกอดหรืออะไรเงี้ยนะอืม
สิ่งของร่วมกันเอออาจจะงดเรื่องของการแสดงออกทางความรักแบบนี้ถ้าไปกิจกรรมเฉลิมฉลองล่ะ
ก่อนเข้าร่วมงานเนี่ยให้ประเมินตนเองก่อนนะด้วยการประเมินไทยเซฟไทยพี่ยุ้ยเราเข้าไปประเมินได้เลย
อ่ะ สามารถพิมพ์ไปได้เลยว่าไทยเซฟไทยนี่นะคะไทยเซฟไทยของกรมอนามัยเสร็จปุ๊บจะเป็นแบบนี้
ครับ อ่านี่
พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะมีให้ประเมินก่อนกลับบ้านเห็นไหมอ่าประเมินก่อนกลับบ้านเสร็จปุ๊บท่านก็เข้าไปประเมินความเสี่ยง
อ่านี่มีมีประเมินอ่าอ่า ครับ
รายละเอียดเขาก็จะถามว่าท่านมีอาการอะไรไหมที่ผ่านมาท่านไปพื้นที่เสี่ยงมาไหมหรือมีการสัมผัสใกล้ชิดมีอาการอะไรกันมาก่อนหน้านี้ไหมกดประเมินเสร็จปุ๊บมันก็จะไปอีกหน้าหนึ่งซึ่งเป็นหน้าของที่จะบอกว่าตกลงท่านเสี่ยงหรือไม่เสี่ยง
อ่า ครับ อ่า ครับ อ่า
นอกจากเข้าไปไทยเซฟไทยแล้วก็คือต้องตรวจ เอทีเค
ตรวจอ่าตรวจ ATK
ก่อนที่จะเข้างาน
ครับผม
ถ้าจัดงานก็จัดในที่โล่งไม่ให้แออัดจนเกินไปแล้วก็ต้องมีจุดล้างมือจุดวางเจลแอลกอฮอล์อะไรอย่างชัดเจนนะคะเขาไม่ได้ห้ามรดน้ำในพื้นที่ที่อนุญาตให้จัดกิจกรรมแต่จะต้องไม่ใช่เป็นการสาดกันแรงๆหรืออะไรอย่างนี้จะไม่ใช่เพราะมันมีการจัดงานมันมีการแสดงเพราะเขาให้จัดการแสดงได้มีมหรสพได้การแสดงทางวัฒนธรรมอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย
อ่า ครับ อืม อ่า อ่า ใช่ครับ แบบปู้มาเลยเออ เออเออ อา ครับครับ อา ครับ
ก็ต้องเช็ดไมโครโฟนฮะเพราะมันเป็นของที่ใช้ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อาเผื่อต้องใช้ร่วมกันอา อา
งดการแสดงที่มันต้องมีฉาก
อาฉากกอดฉากใกล้ชิดอา
สัมผัสอาจจะกอดกันจะหอมจะอะไรอย่างเงี้ยต้องงดกิจกรรมต่างๆเหล่านี้บนเวทีการแสดงหรือพูดเสียงดัง
ครับ
หรือตะโกนอะไรอย่างเงี้ย
อา
ก็ต้องงดนะคะงดสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ชมด้วย
ใช่ ครับ
เวทีอยู่นี่ผู้ชมต้องห่างไปสักสองเมตรและกิจกรรมที่ไม่ควรจัดอีกมีอะไรคะค่ะ
คือการสาดน้ำในที่สาธารณะเนี่ยไม่ควร
ใช่ค่ะ
รวมไปถึงการประแป้งนะไม่ได้เลย
บนท้องถนนอะไรต่างๆเหล่านี้ไม่งดเล่นนะปีนี้นะคะ
ไม่ได้เลย อ่าปาร์ตี้โฟมไม่ได้เลยนะครับ
อ่าไม่ได้ งดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะงดจำหน่ายและงดดื่มด้วย
อา ครับ
นะคะไม่อย่างนั้นก็จะมีความผิดด้วยนะนะคะ
ใช่
ส่วนหลังจากกลับมาสงกรานต์ก็ย้ำนิดนึงถ้าสมมติกลับมาสังเกตอาการแล้วถ้าบางที่นะคะสถานประกอบการให้ work from home ได้ work from home ได้เลยนะคะ
อาตามความเหมาะสมเลย
ตามความเหมาะสมเพื่อที่จะป้องกันความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นด้วยหลายคนอาจจะบอกว่าโหทำไมแบบห้ามนู่นห้ามนี่ไม่ให้ทำเยอะแยะ
เออ ครับ
เราต้องคิดถึงนะว่าถ้าสมมุตินะ
ครับ
มันมีคลัสเตอร์ระบาดมันเกิดขึ้นมาอีกอ่ะ
อาเกิดขึ้นอา
มันไม่คุ้มนะเพราะตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเริ่มเยอะขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่นักท่องเที่ยวต่างประเทศเริ่มเยอะขึ้นเพราะว่าเราก็มีการผ่อนคลายใช่
อ่าใช่หลังจากที่เรามีการปรับ ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงว่าเม็ดเงินสำหรับการท่องเที่ยวในประเทศไทยมันก็กำลังกลับมากระตุ้นกระเตื้องกันมากขึ้นเรากำลังเริ่มค่อยๆนับหนึ่งนับสองนับสามกันไปเรื่อยๆแล้วแต่ถ้าสมมุติว่าในช่วงสงกรานต์นี้เนี่ยทุกคนเนี่ยไม่ปฏิบัติตามมาตรการที่ทางกระทรวงสาธารณสุขและผู้เชี่ยวชาญต่างๆเขาคิดกันมาแล้วว่าเราควรจะมีมาตรการในการป้องกันต่างๆเหล่านี้จัดแบบนี้ได้จัดแบบนี้ไม่ได้เนี่ยนะคะแล้วมีการแพร่กระจายกันขึ้นมาอีกสิ่งที่มันจะตามมาคืออะไร
มากขึ้นอา ครับ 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 ครับ
อาจจะมีการล็อกดาวน์บางพื้นที่อันนี้อันนี้พูดเผื่อนะอ่าพูดเผื่อถ้าสถานการณ์รุนแรงเออนักท่องเที่ยวอาจจะเข้ามาไม่ได้อีก
อา อา ๆ อา เข้มงวดมากขึ้นอีก
อ่า อ่าเศรษฐกิจก็ไปต่อไม่ได้อีกเพราะว่าขายของอะไรก็ลำบากมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นให้นึกถึงความสุขในวันข้างหน้าที่
ครับ ครับ
ในปีนี้เราต้องพยายามทำให้โควิด สิบเก้า กลายเป็นโรคที่เราอยู่กับมันได้นะคะอย่างที่ไม่รู้สึกว่ามันเป็นความแปลกใหม่อีกแล้ว
ใช่ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นช่วยกันปฏิบัติตามมาตรการดีกว่า
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่ายสองโมง ทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขอบอก